สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูแบบหล่อเสาเสาปูนนะครับ เป็นเสาหลักนะครับ นี่นะครับ เสาหลักแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับพอดีผมผ่านมาแถวนี้นะครับ มาเจอแล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเสาหลักรั้วนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบหล่อกันนะครับ นี่นะครับเขาใช้ไม้ทำนะครับ เอาไม้มาทำเป็นแบบนะครับ ไม้นี้น่าจะประมาณสี่นิ้วนะครับ ความสูง หนึ่งแบบก็หล่อได้สี่เสานะครับ นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ไม้ปิดทางหัวไว้นะครับ แล้วก็ตอก ตอกหลักดันไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นที่ ไว้รัดลวดหนามนะครับ ข้างในนี้น่าจะ ผูกเหล็กมานะครับ นี่นะครับ เห็นเขาทำไว้สองแบบนะครับ หล่อที่หนึ่งก็ได้แปด เสาแปดต้นนะครับ นี่นะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เห็นเขาหล่อไว้ใช้เองนะครับ นี่ เห็นล้อมรั้วไปถึงโน่นนะครับ มาดูต้นใหญ่นี่นะครับ เสาต้นใหญ่นี่น่าจะใช้กระสังกะสีนะครับ ที่เอามาทำเป็นแบบนะครับ แล้วก็เท เทปูนเป็นเสานะครับ นี่นะครับ จะเหมือนลายของ ลายกระสังกะสีนะครับ กระสังกะสีหลังคานะครับ ไอแผ่นข้างล่างนี่ก็ ใช้เป็นแผ่นกระสังกะสีนะครับนี่ ที่รองด้านล่างนะครับ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะทำเองนะครับ อยากจะประหยัดต้นทุนก็ ทำแบบนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ เดี๋ยวต้องออกก่อนนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ